สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม THENUI ครับ นี่วันนี้ข้างหลังผม สนามลีโอสเตเดียมของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับวันนี้พาทุกท่านมา เยี่ยมชมสนามนี้พร้อมกับนี่ใส่เสื้อเข้ามาด้วย มาสนามเขาก็ต้องใส่เสื้อเขานะดู สวยงามนะครับเสื้อดูไฮโซมีราคามากเพราะว่าเป็นเสื้อ Nike ราคา 1,100 บาทนะครับอันนี้ก็ต้องแอบเมียซื้อไปนะครับเพราะว่าถ้าเมียรู้ราคานี้ก็ บ้านแตกได้เหมือนกันนะครับก็วันนี้นะครับก็ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านวันนี้เปิด รังลีโอสเตเดียมแห่งนี้นะต้อนรับบิ๊กแมตช์ นะอดีตแชมป์เก่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็มาเยือนนะครับสนามแห่งนี้ซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยซึ่งคู่นี้นะทีแรกว่าจะเตะกันช่วง ในการ comeback กลับมาช่วงกันยานะแต่ว่านักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีติดโควิดนะครับเขาก็เลยให้เลื่อนออกมาก่อนนะครับก็เลยมา เตะในแมตช์นัดตกค้างซึ่ง week นี้ก็จะเป็น week ที่มี FIFA Day นะครับ ซึ่งทีมอื่นก็ซึ่งไม่มีตัวผู้เล่นหรือไม่มีแมตช์ตกค้างเนี่ยบางคนก็ได้พักไปแล้วก็บางคนก็ไปติดทีมชาตินะครับแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ตกค้างซึ่งก็เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะ ก็น่าสนใจมากนะครับนัดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น มีการดูแลแบบ New Normal นะในสนามก็จำกัดผู้ชมเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับทุกๆสนามที่ไปมานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสนาม BG ปทุมยูไนเต็ดผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มานะหลังจากโควิดนี่นะ เพราะว่าคนที่จะเข้าชมได้นะครับต้องเป็น ตั๋วปีนะครับซึ่งต้องเป็นสมาชิกตั๋วปีของ BG นะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้เข้าชมในแมตช์ของ BG ในบ้านในช่วงนี้นะช่วงที่ยังเป็นโควิดอยู่นะใครที่มีตั๋วปีก็โชคดีนะคุณก็เก็บความโชคดีของตั๋วปีคุณไว้นะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับว่าข้างนอกสนามเป็นยังไงแล้วก็ข้างในสนามเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าสนามนะครับ ซึ่งปกติลานที่ทุกท่านเห็นนี่นะครับก็จะเป็นลานกิจกรรมของเขานะก็จะมีร้านค้าร้านขายของของกินบ้างเล่นเกมกิจกรรมบูธสปอนเซอร์ต่างๆครับ อันนี้ก็ไม่มีแล้วเพราะว่าก็ คือเขาไม่ให้คนมาออกันไงมันก็เลยแบบ ต้องตัดออกไปนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยเราก็มาดูบอลแข่งมันก็ยังมีบอลแข่งให้เราดูต่อไปนะครับ
บรรยากาศก็อาจจะดูไม่คึกคักเหมือนตอนปกตินะครับ แต่ว่าก็โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลนะครับในการเข้าสนามนะครับ ก็คือคนที่เป็นตั๋วปีนะครับ ก็จะมีรหัสโค้ดสมาชิกอะไรของเขาก็นำมาสแกนนะครับ เพื่อที่จะ ได้เข้าสู่สนามนะครับ ใครไม่มีก็ รอดูถ่ายทอดสดอยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็อย่ามาเลยเพราะว่ามามันก็ไม่มีตั๋วหน้าสนามนะครับ มาก็เก้ออ่ะเงาเงาอ่ะอย่ามาเลยอยู่บ้านสบายๆนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปชม สินค้าในช็อป BG กันนะครับ วันที่ผมไปเนี่ยมันก็มีสินค้าลดราคาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ต กางเกง เสื้อกันลมกันฝนนะครับ แล้วก็นี่เสื้อแข่งนะครับ เสื้อแข่งของปีนี้ ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะมีมาเติมนะครับ เพราะว่าน่าเก็บ อันนี้เป็นสโมสร ราชประชานะครับ เพราะว่าเป็นพันธมิตรกันนะครับ อันนี้บรรยากาศใน ช็อปนะครับ คนก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ นี่คอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะครับลาปุสนะครับ เป็นเสื้อเชียร์นะครับ ซึ่งอะไรที่ติดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโลโก้สปอนเซอร์อะไรเนี่ยก็จะเป็น เกรดเดียวกับที่ติดเสื้อแข่งเลยนะ คุณภาพเดียวกันเลยนะ ของอย่างอื่นก็มีนะครับ ส่วนที่ผมชอบที่สุดนี่ฮะ G-Shock BG สมาชิกตั๋วปีที่เข้าสนามได้ก็มีประมาณ 2,000 คนนะครับ เนี่ยที่นั่งเขาก็จะแบ่งระยะไว้นะครับ ที่เว้นที่ไปนะครับ จะได้ไม่ติดกันนะครับ ตามกฎระเบียบของเขานะครับ
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดครับและสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยังคงเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ และช่วงนี้นะครับเราพักความมันกันก่อนประมาณ15นาทีครับแล้วกลับมาพบกับการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ ลงไปเล่นแทนหมายเลข9สุภชัยใจเด็ด พียู หมายเลข30
แล้ว
ครับก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับผลการแข่งขันสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดครับสามารถเอาชนะสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยผลประตูรวม1-0ครับ ครับแฟนบอลที่น่ารักทุกท่านครับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองทีมสุดยอดมากๆครับเกมนี้ครับ ครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของเดอะแรบบิทครับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับอีกหนึ่งนัดในบ้านครับณสนามลีโอสเตเดียมแห่งนี้ครับวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมครับคิกออฟเวลา 19 นาฬิกา bgpu เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมสมุทรปราการซิตี้ FC ครับแฟนบอลทุกท่านพลาดไม่ได้ครับ
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคู่บิ๊กแมตช์ในคู่ตกค้างระหว่าง bgpu นะครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแมตช์นี้ก็ 5 ดาวเหมือนเดิมนะโคตรมันเลยนะใส่กันเต็มที่ไม่มียั้งนะครับไม่มีคำว่าเพื่อนไม่มีคำว่าศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะก็เป็นอันเดสตูเนนะครับใช้กดยิงประตูทีมเก่านะครับก็ทำให้ bgpu ชนะไปแมตช์นี้1-0นะครับก็ เส้นทางแห่งการลุ้นแชมป์ในเลกแรกแล้วก็ในฤดูกาลนี้ก็ ค่อนข้างสดใสนะเพราะว่า วันนี้ในวันที่แข่งเนี่ยวันนี้ก็BU แบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็ออกไปแพ้ให้กับราชบุรีด้วยนะครับ 2-1 นะครับก็เลยทำให้ BGPU พังงาดขึ้นหัวตารางยาวๆไปบอกเลยยาวๆไปแล้วก็ โอกาสที่จะได้แชมป์เลกแรกแล้วก็ได้สิทธิ์ในการไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีกปีหน้าก็ค่อนข้างสดใสนะครับแล้วก็ การที่ลงทุนในการเลือกนักเตะมานี่ก็ค่อนข้างจะเห็นผลนะครับว่ามันมีผลกับทีมนะครับเพราะว่ายิ่งมีผู้เล่นเก่งๆมากเท่าไหร่นะครับทีมก็จะประสบความสำเร็จมากเท่านั้นนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็บรรยากาศสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องผมด้วยนะครับในกับ The Nui ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิป YouTube นะมีอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะอย่าลืมนะขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ